ทำไมหนอชายผู้นี้จึงได้รับเคราะห์กรรมหนักถูกย่างสดเช่นนี้ ชาวบ้านต่างวิจารณ์ไปในทางลงความเห็นว่า ชายผู้นี้คงทำบาปอย่างหนัก จึงได้ประสบเคราะห์กรรมหนักถูกย่างสดเช่นนี้ เนื้อตัวเกือบจะสุกหมด รู้แต่เพียงว่ามีลมหายใจเข้าออก ท้องยังขมแมวขมแมวพอให้รู้ว่ายังไม่ตายเท่านั้น เห็นแล้วก็น่าสังเวช เพราะมันทรมานอย่างสาหัส เท่าที่ชาวบ้านร้านโรง ซึ่งเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ยังไม่เคยเห็นภาพที่น่าทุเรศ และขนพองสยองกล้าวน่ากลัวเช่นนี้มาก่อน แม้เรื่องสงบลง แต่ผู้หญิงและเด็กหรือผู้ชายก็ดี ที่ประสาทอ่อนก็ไม่กล้ามองดู เพราะร่างนั้นเหมือนปีศาจดำเป็นตอตะโก นี่แหละไฟนรกที่น่ากลัวที่สุด ซึ่งชาวบ้านไม่เคยเห็นมาก่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ทางการได้รีบจัดรถพยาบาลมารับ ส่งตัวชายผู้นี้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แกต้องมีลมหายใจอยู่ใช้กรรมอีกนานพอสมควร คือทางแพทย์ก็ได้พยายามจะช่วยให้ชายผู้นั้นมีชีวิตให้นานต่อไป แต่ก็เหลือความสามารถของหมอที่จะช่วยแก้ไขไว้ได้ ที่สุดก็หมดลมอย่างผีไม่มีญาติ ไม่มีญาติพี่น้องไปเยี่ยมศพเลย บั้นปลายชีวิตของคนเราย่อมมีจุดจบแปลกๆแตกต่างกัน แต่ละบุคคลตามบุญตามบาปที่กรรมจะตามสนอง ภายหลังไฟนรกได้ไหม้ร่างกายของชายผู้นี้แบบย่างสดแล้ว เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนสาเหตุว่าไฟเกิดขึ้นได้อย่างไร ชายผู้นี้คือใคร โดนทำร้ายเพราะเหตุใด ก็ได้ใจความว่า ชายผู้นี้ติดฝิ่นอย่างงอมแงม คนในโรงงานไม่รู้จักหัวนอนปลายตีน เป็นคนจรจัดได้แอบเข้าไปตั้งกล้องยาฝิ่นในมุมหนึ่งของโรงงานกับเพื่อน วันนั้นเป็นวันหยุดไม่มีกรรมกรมาทำงานเลย คงมีแต่คนเฝ้าอยู่ในโรงงานมุมหนึ่ง ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ได้หลบซ่อนสูบฝิ่นในโรงงานกับเพื่อนคู่หู ซึ่งเป็นผู้อาศัยช่วยดูแลโรงงานเก่าแก่เป็นประจำ แต่บังเอิญวันนั้นเกิดอารมณ์เสียด้วยกัน ทางการสันนิษฐานว่าต่างก็คงกระหายฝิ่น ต่างแย่งกันสูบก่อนเป็นต้นเหตุ ความอยากสูบฝิ่นมีอำนาจเหนือความเป็นเพื่อน จึงเกิดวิวาทกันขึ้น ชายเคราะห์ร้ายโมโหอยากฝิ่นเห็นช้างเท่าหมู ต่างก็ตกอยู่ในอำนาจยาเสพติด ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนบ้าที่ดุร้าย ชายผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ได้หลบซ่อนสูบฝิ่นในโรงงานกับเพื่อนคู่หู ซึ่งเป็นผู้อาศัยช่วยดูแลโรงงานอยู่เก่าแก่เป็นประจำ แต่บังเอิญวันนั้นเกิดอารมณ์เสียด้วยกัน ทางการสันนิษฐานว่าต่างก็คงกระหายฝิ่น ต่างแย่งกันสูบก่อนเป็นต้นเหตุ ความอยากสูบฝิ่นมีอำนาจเหนือความเป็นเพื่อน จึงเกิดวิวาทกันขึ้น ชายเคราะห์ร้ายโมโหอยากฝิ่นเห็นช้างเท่าหมู ต่างก็ตกอยู่ในอำนาจยาเสพติด ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคนบ้าที่ดุร้าย ชายเคราะห์ร้ายคว้าได้กล้องยาฝิ่นก็ตีเพื่อน เมื่อเห็นเป็นศัตรูที่ร้ายกาจเพื่อนก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันเพราะโมโหหิวฝิ่น แต่มือเปล่าสู้ไม่ได้ จึงโจรจากเตียงนอนสูบฝิ่นวิ่งหนีชายเคราะห์ร้ายวิ่งไล่ตามทำร้ายในบริเวณโรงงานแต่บังเอิญเพื่อนผู้วิ่งหนี มาเห็นเครื่องตวงน้ำมันเบนซินขนาดลิตรซึ่งบรรจุน้ำมันอยู่เต็มภายใน ซึ่งมีคนถ่ายออกมาจากรถยังไม่ได้บรรจุในถังที่ปลอดภัย จึงรีบหยิบกระป๋องเครื่องตวง แล้วก็ยกขึ้นสาดไปที่ตัวชายเคราะห์ร้ายซึ่งกำลังวิ่งไล่ตามมาข้างหลังอย่างไม่รู้ตัว หวังให้หยุดการไล่ตามทำร้ายด้วยความโกรธแค้น ด้วยเหตุการณ์ไม่เคยมีใครนึกฝันมาก่อน เพราะไม่เป็นสาระ แต่ด้วยอำนาจกระหายอย่างทรมานของยาเสพติด ทำให้ประสาทขาดสติรู้สึกรับผิดชอบ เหมือนสัตว์ร้ายเวลาโกรธขาดความเป็นมนุษย์ จิตใจต่างก็ตกเป็นทาสของยาเสพติด ไม่รู้ว่าการทำเช่นนี้จะเกิดอันตรายร้ายแรงเพียงไร เมื่อชายผู้นี้เห็นว่าได้สาดน้ำมันลงไปที่ตัวผู้วิ่งไล่จนโชก ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการวิ่งไล่ตามทำร้าย เพียงแต่ชะงักลงเล็กน้อย และยิ่งกลับเพิ่มความโกรธแค้นมากขึ้นแก่ผู้วิ่งไล่ตาม เหมือนว่าหากไล่ทันอาจจะขยี้ทำลายผู้หนีให้สิ้นชีวิตลงได้ด้วยโทสะ การวิ่งไล่วนเวียนอยู่ในโรงงานผู้หนีเห็นทีจะหนีไม่พ้น ก็วิ่งวนไปที่เตียงสูบฝิ่น รีบฉวยตะเกียงซึ่งกำลังจุดไฟเตรียมไว้สำหรับสูบฝิ่น ฉวยได้แล้วก็ขว้างไปที่ตัวผู้ไล่ ทันใดนั้นไฟตะเกียงที่กำลังลุกก็ได้ติดที่เสื้อของผู้ไล่ซึ่งชุ่มโชกด้วยน้ำมันเบนซิน ไฟก็ลุกพรึบขึ้นติดตามตัวชายผู้วิ่งไล่ทันที เพราะความไวของน้ำมันเบนซิน ทำให้ผู้เคราะห์ร้ายไม่นึกฝันว่าเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นนี้จะเกิดขึ้น ก็ตกใจร้องโวยวายทิ้งกล้องยาฝิ่น ความตกใจทำให้เสียสติไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรให้ไฟดับ ทางโรงงานก็มีแต่คนยามเฝ้าโรงงานเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนั้นก็ตกใจ ร้องโวยวายตะโกนออกมาว่าไฟไหม้คน ชาวบ้านร้านตลาดได้ยินแต่เพียงไฟไหม้คนก็จับเพียงคำหน้าเพียงไฟไหม้เท่านั้นก็พากันตกใจ ต้นเหตุเกิดขึ้นก็เพราะแย่งกันสูบก่อนสูบหลังของยาเสพติดเท่านั้น บัดนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นแล้ว ชายผู้สาดน้ำมันเบนซินและสาดไฟเข้าไปก็ไม่ทันคิดหน้าคิดหลัง เมื่อเห็นเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โตเช่นนั้นก็ตกใจสุดขีด รีบฉวยโอกาสที่คนกำลังชุลมุนกันหลบหนีไปทันที ทางการสืบสวนได้เพียงเท่านี้ซึ่งยังมีสิ่งที่ลึกลับเพราะยังไม่ทราบว่าชายผู้เคราะห์ร้ายบัดนี้ได้จบชีวิตลงด้วยไฟนรกเป็นใคร มาจากไหน ชาวบ้านร้านตลาดในหมู่ตำบลที่เกิดเหตุต่างก็โจษจันกันเซ็งแซ่ ทุกคนก็อยากรู้ว่าชายเคราะห์ร้ายคนนั้นคือใคร มีบ้านช่องอยู่ที่ไหน แม้ทางการจะประกาศหาญาติพี่น้องของผู้ตาย แต่ก็ไม่มีใครสามารถชี้ว่าเป็นญาติของใคร นอกจากคนที่ทำร้ายสาดน้ำมันจุดเผาแล้วหนีไปเท่านั้นที่รู้จัก แต่ก็ยังจับตัวไม่ได้ ทั้งเนื้อทั้งตัวหน้าตาของผู้ชายนี้สุกหมดไม่มีใครสามารถจำได้ แรกๆชาวบ้านร้านตลาดเหล่านั้นต่างก็สนใจอยากทราบว่าชายเคราะห์ร้ายผู้นั้นคือใครชื่ออะไรอยู่ที่ไหน เรื่องก็คงลึกลับไม่มีใครทราบ ทำให้ชาวบ้านยิ่งอยากรู้ เพราะยิ่งลึกลับเพียงไรก็ยิ่งอยากรู้มากเพียงนั้นเป็นความรู้สึกของมนุษย์ปุถุชนธรรมดา แต่เมื่อนานๆเข้าเรื่องก็ยังไม่คลี่คลายให้กระจ่างแจ้งว่า ชายผู้เคราะห์ร้ายผู้นั้นเป็นใคร ยังคงเป็นเรื่องลึกลับอยู่ตามเดิม กาลเวลาที่ล่วงไป นับแต่มนุษย์เคราะห์ร้ายถูกไฟเผาทั้งเป็น เหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ผ่านไปเป็นปี เรื่องราวก็ยังลึกลับเพราะยังไม่มีใครรู้ว่าชายผู้เคราะห์ร้ายนั้นคือใคร ผู้ที่ทำร้ายแล้วหลบหนีไปยังจับตัวไม่ได้ ชาวบ้านค่อยๆคลายความสนใจหันมาสนใจการทำมาหาเลี้ยงชีพเรื่องราวของผู้เคราะห์ร้ายกำลังจะถูกลืมจากความสนใจของชาวบ้าน ที่เคยอยากรู้ว่าชายผู้นั้นเป็นใคร ลุงขาวได้กรุณาเล่าว่า โลกนี้มันมีสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์เรื่องนี้เหมือนจะอาถรรพ์ ความลึกลับได้ถูกคลี่คลายออกมาอย่างประหลาดซึ่งไม่มีใครเคยนึกฝันมาก่อน ความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้น คล้ายว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปตามที่ผู้ประกอบกรรมทำชั่วไว้มากมาย กรรมจึงตามสนอง เหมือนจะประกาศให้รู้ทั่วกันว่าบุญบาปเวรกรรมเป็นความจริง มีอยู่ในโลกผู้ใดสร้างกรรมไว้แล้วย่อมจะหนีกรรมนั้นไม่พ้น กรรมย่อมจะเป็นเงาตามตัวอยู่ตลอดเวลา คอยหาโอกาสที่จะถึงกำหนดที่จะเกิดผลสนอง แม้มนุษย์ใจหยาบช้าจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถจะหลบหนีกฎหมายซึ่งมนุษย์ได้บัญญัติตั้งขึ้นเพื่อลงโทษผู้ทำผิด แม้มนุษย์นั้นจะมีปัญญาความรู้หลักแหลมฉลาดแกมโกงเอาตัวรอดจากโทษทัณฑ์ในโลกมนุษย์ได้ แต่ก็ไม่สามารถจะหลบหนีกรรมชั่วที่ตนได้สร้างขึ้นได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เมื่อถึงเวลาสิ่งลี้ลับจะคลี่คลายก็บังเอิญให้มีพระภิกษุรูปหนึ่งธุดงค์มา พักปักกลดใกล้กับหมู่บ้านที่ลุงขาวอยู่ ตามปกติชาวบ้านหมู่นั้นเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นมีพระภิกษุมาปักกลดแรมคืนพอรุ่งเช้าก็มีชาวบ้านต่างก็นำอาหารไปถวายพระธุดงค์ด้วยจิตใจศรัทธา รวมทั้งลุงขาวซึ่งเป็นหัวหน้านำเพราะลุงขาวเป็นไวยาวัจกรวัดหนึ่ง ในหมู่บ้านนั้น และเป็นที่เคารพของชาวบ้านทั่วไป พระภิกษุรูปนี้เคร่งต่อพระวินัยพูดน้อยปฏิบัติมากพูดสิ่งใดออกมาก็ล้วนแต่มีเหตุผล และเป็นแก่นสารอยู่แต่ในทางธรรม ไม่สนใจทางโลกที่เหหันไปสู่ทางกิเลส ท่านเป็นผู้เลื่อมใสในทางพระศาสนาเป็นผู้แสวงหาสัจธรรมเพื่อปฏิบัติให้ล่วงพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายท่านจึงตั้งใจจะออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขาที่เงียบสงัด ท่านได้บอกว่าท่านได้ถวายชีวิตไว้ในพระศาสนาปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ยอมหันมาหาโลกอีกต่อไป เมื่อมีชาวบ้านได้ไปสนทนาธรรมกับท่านแล้วทุกคนต่างก็เลื่อมใสเกิดความเคารพนับถือ ต่างก็นิมนต์ให้ท่านพักอยู่ในหมู่บ้านนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ชาวบ้านบางคนขอให้ลุงขาวซึ่งเป็นผู้ใหญ่มีผู้นับถือมาก ช่วยนิมนต์ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดใกล้หมู่บ้าน ท่านเพียงแต่รับว่า จะยืดเวลาออกเดินธุดงค์ต่อไปจาก3 วันที่ตั้งใจไว้เดิมเป็น7 วัน เพื่อฉลองศรัทธาของชาวบ้าน ส่วนที่นิมนต์มาจำพรรษาในวัดที่ใกล้หมู่บ้านนั้นท่านขัดข้องไม่สามารถจะปฏิบัติตามที่ชาวบ้านนิมนต์ด้วยความศรัทธาได้ การที่ได้สนทนาธรรมกับพระภิกษุรูปนั้น ชาวบ้านได้ช่วยกันเล่าเรื่องเมื่อ2 ปีก่อน ได้มีคนถูกไฟเผาทั้งเป็น วิ่งออกจากในโรงงาน ผู้ที่รู้เห็นในเวลานั้นเป็นภาพที่สยดสยองน่ากลัวติดหูติดตาตลอดชีวิต คงไม่สามารถจะลืมได้ พระภิกษุได้ฟังก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นว่า อาตมารู้เรื่องนี้ดีอันไฟนั้นคือไฟนรกไฟเผาผลาญมนุษย์ผู้สร้างกรรมหนัก ด้วยจิตใจโหดเหี้ยมดุร้าย ไฟนรกจึงได้ขึ้นมาเผาผลาญเพื่อมิให้บุคคลอื่นเอาเยี่ยงอย่าง ความใจบาปหยาบช้าทารุณสร้างกรรมหนักไว้ในโลกมนุษย์ก็หนีกรรมไม่พ้น ที่สุดก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกทรมานไม่รู้สิ้นสุด อย่างชาวบ้านพูดกันติดปากว่า ตกอยู่ใต้เถนเทวทัต ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกต่อไป ต่อจากนั้นท่านก็ได้บรรยายเรื่องไฟนรกให้ชาวบ้านที่มาอยู่ในบริเวณนั้นพร้อมทั้งลุงขาวได้ฟังทั่วกันว่า มีครอบครัวหนึ่ง พ่อบ้านเป็นผู้มั่งคั่งเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้างใหญ่โต เป็นนักธุรกิจกว้างขวาง เป็นนายทุนกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ควบคุมกิจการหลายบริษัท แต่ความจริงเบื้องหลังแฝงไว้ซึ่งความทุจริต เป็นคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดดุร้ายขาดศีลธรรมเห็นแก่ตัวจิตใจผิดมนุษย์ธรรมดา ทารุณร้ายกาจสามารถที่ทำลายล้างผู้บริสุทธิ์ ที่ไม่มีความผิดให้พินาศฉิบหายได้โดยไม่มีความสะดุ้งสะเทือน ทั้งไม่เคยโกรธเคืองเป็นศัตรูคู่แค้นกันมาก่อน ขอเพียงแต่ได้ผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้นทำได้ทุกสิ่ง เพราะหลงไหลงมงายตกเป็นทาสของเงิน ไม่เคยใส่ใจความเป็นความตาย ความเดือดร้อนของผู้อื่นขาดความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจ เหมือนคนที่ไม่มีศาสนา ไม่เกรงกลัวบาปกรรม หลงบูชาเงินว่าเป็นพระเจ้าที่สามารถจะบันดาลสร้างความสุขความสบายให้แก่ตนได้ทันตาเห็น ชายผู้นี้คงได้สร้างบาปกรรมโดยการติดต่อกับเจ้าของที่ดินรายใหญ่ๆที่ไม่สามารถจะฟ้องร้องขับไล่ผู้เช่าที่ดิน เพราะมีผู้เช่าบางรายฉวยโอกาสหากำไรเรียกร้องค่าขนย้ายสูงเกินที่เจ้าของที่ดินจะปฏิบัติได้ จึงขอเสนอว่าจะจัดการขับไล่ตามแผนการของตน แต่เจ้าของที่ดินมีจิตใจปกติ เป็นคนไทยนับถือศาสนามีศีลธรรม เมื่อได้ฟังก็ตกใจ ไม่ยอมปฏิบัติอย่างเด็ดขาด ผู้ที่จะทำได้ก็ต้องมีจิตใจผิดมนุษย์ธรรมดา ต่อมาในทุนใจโหดเหี้ยมไม่ยอมให้เจ้าของที่ดินรู้แผนการ ปิดเป็นความลับให้ทราบเพียงแต่ว่าจะจัดการให้เรียบร้อย เจ้าของที่ดินบางรายก็ตกลงตามข้อเสนอโดยไม่สนใจ จะรู้แผนการ ขอเพียงแต่ประหยัดเงินไม่ต้องเสียค่ารื้อถอนจำนวนมากเกินควร จึงทำให้เจ้าของที่ดินเห็นดีเห็นชอบด้วย เพราะตัวเจ้าของที่ดินเองก็ไม่ต้องการรับรู้ นอกเหนือจากนายทุนใจเหี้ยมจัดการเป็นที่เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ที่ดินว่างเปล่า ก็ให้สัญญานายทุนใจร้ายเพื่อปลูกสร้างตึกเก็บเงินค่ากินเปล่า เมื่อสัญญาลับตกลงกันระหว่างนายทุนกับเจ้าของที่ดิน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาไม่นานตำบลนั้นก็เกิดไฟไหม้ พวกที่อยู่อาศัยก็ได้รับกรรมอันหนักดังที่กล่าวมาแล้ว ลุงขาวมีความสนใจว่าไฟไหม้ได้อย่างไร จึงถามพระภิกษุรูปนั้นเพื่อคลายความสงสัย ท่านจึงบอกว่ามันไม่ใช่ของยากอะไร เพียงแต่จ้างพวกอันธพาลวางเพลิงเพียงรายละ10,000หรือ 20,000 30,000ตามความยากง่าย อย่างแนบเนียน เหตุการณ์ก็เรียบร้อย นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าชายผู้นี้เกิดความมั่งคั่งขึ้นจากน้ำตาและเลือดเนื้อ ทรัพย์สินที่อยู่อาศัยต้องถูกทำลายย่อยยับโดยนายทุนเจ้าเล่ห์ ผู้กำลังได้รับเคราะห์กรรมด้วยความคิดและการปฏิบัติอย่างทารุณ แม้ตนเองจะมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย แต่ชีวิตคงอยู่ภายในเงามืดแห่งกรรม ซึ่งอยู่เหนือสิ่งใดในโลก ไม่ว่าผู้นั้นจะมีอำนาจราชศักดิ์ใหญ่โต สามารถที่จะชี้ดวงชะตามนุษย์ให้อยู่หรือตายได้ก็ดี แต่ชะตาชีวิตของคนนั้นจะต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกฎแห่งกรรม รอคอยโอกาสที่จะสนองกรรม ซึ่งที่สุดชีวิตของชายชั่วผู้นี้ซึ่งประกอบก่อกรรมทำเข็ญ ไม่มีใครสามารถจัดการฟ้องร้องเอาตัวเข้ารับโทษในทางโลกก็ดี แต่ในทางกรรมนั้น ไม่เคยมีใครรอดไปได้ ผู้ที่มีกรรมหนักกิเลสหนาที่มีจิตใจผิดปกติคล้ายคลึงกันไม่ยอมเชื่อกรรมก็แย้งขึ้นว่า เหตุบังเอิญเพราะท่านเหล่านี้ไม่ยอมเชื่อทางบาปบุญ กรรมตามสนองฉะนั้นจึงทำสิ่งใดลงไปแล้วไม่กลัวบาปกลัวกรรมตามสนอง แต่ข้าพเจ้ากลับรู้สึกดีใจว่าเวลานี้ผู้ไม่เคยเชื่อกรรมมาก่อนและเรื่องตายแล้วจะต้องกลับมาเกิดเพื่อรับกรรม บัดนี้ก็เริ่มเชื่อ และเริ่มสนใจขึ้นมามากแล้ว เมื่อกลับมาพูดถึงเรื่องกรรมต่อไป พระภิกษุได้เล่าต่อไปว่า อันครอบครัวของชายผู้สร้างกรรมชั่วยังมีบุตรชายที่โตแล้ว เกิดการแตกแยกอันเป็นไปต่างๆพี่น้องฆ่าฟันกันเอง ถึงบาดเจ็บล้มตายด้วยความโลภ ความอิจฉาริษยามีจิตใจเหี้ยมโหดเหมือนพ่อ คอยแต่จะแย่งชิงทรัพย์สินสมบัติในการค้าในบริษัทพวกพนักงานดำเนินการต่างก็เกิดไหวตัว รวมกันฉ้อโกงขึ้นในวงการเป็นการใหญ่ ในที่สุดการค้าก็ขาดทุนป่นปี้ เพราะต่างคนต่างฉวยโอกาสจนเกิดหนี้สินล้นพ้นตัว เกินกว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ในครอบครองของตน กรรมเริ่มต้นแต่บุตรภรรยาต้องเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุ พวกลูกน้องที่มองเห็นความชั่วร้ายของผู้เป็นนายซึ่งปฏิบัติมาแล้ว และกำลังจะใช้กรรมต่างๆก็รวมหัวกันเบียดเบียนทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นกรรมที่กำลังตามสนอง พวกลูกหลานที่มีชีวิตเคยอยู่อย่างสุขสบายใช้จ่ายเงินทองอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่นึกถึงความหมดเปลือง ยังหลงระเริงถึงฐานะความเป็นอยู่อย่างมหาเศรษฐี ที่สุดเมื่อทราบฐานะของผู้ปกครองว่า มีหนี้สินมากมายกำลังจะล้มละลาย เจ้าหนี้กำลังจะรุมกันยื้อแย่งทรัพย์สินเท่าที่มีอยู่ พวกลูกๆเคยโอ้อาทำตัวเด่นกว่าผู้อื่นแสดงตนเป็นผู้ยิ่งใหญ่โดยอาศัยบารมีของพ่อ พากันคิดว่าชาตินี้คงไม่มีวันยากจน ทั้งเคยดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นว่าต่ำต้อยกว่าตน ที่สุดก็ทราบว่าผู้เป็นพ่อได้หลบหนีเจ้าหนี้หายสาบสูญไป ไม่มีใครทราบว่าชายผู้นี้ไปอยู่ที่ไหน บ้างก็คิดว่าได้หลบหนีออกนอกประเทศไทยไปแล้ว พวกลูกก็ทนความอับอายขายหน้าไม่ไหวจะอยู่อย่างยากจนก็ไม่ได้ ก็ฆ่าตัวตายเพื่อหลบหนีความอัปยศอดสู ที่สุดตระกูลนี้ก็สุดสิ้นชีวิตลงหมด ในโลกนี้หาอะไรแน่นอนไม่ได้ มั่งมีแล้วก็จนพวกที่จนแล้วก็มั่งมีไม่มีใครลิขิตชะตาชีวิตของเราเอง เช่นชายผู้สร้างกรรมหนักยังหลบหนี รับกรรมทนทุกข์ทรมานจิตใจแต่ผู้เดียว ที่สุดก็ทนความชอกช้ำจิตใจไม่ไหว หันไปสูบฝิ่นระงับทุกข์ เพื่อให้เมาฝิ่นจนไม่นึกถึงผลกรรมที่ได้ก่อขึ้น และกำลังส่งผลทรมานจิตใจเหมือนอยู่ในนรกอเวจี ต้องสูญเสียของรักทุกสิ่ง สุดแสนที่มนุษย์ธรรมดาจะสามารถทนทานได้ ผลที่สุดก็นำชีวิตเข้าสู่ความเป็นทาสของยาเสพติด จนงอมแงม ไม่สามารถจะถอนตัวออกได้เหมือนคนขาดสติบ้าๆบอๆอยู่ไปเพื่อทนทุกข์ทรมานเท่านั้น ที่สุดวันหนึ่งก็เกิดทะเลาะด้วยเรื่องแย่งกันสูบฝิ่น ได้ถูกเพื่อนสาดด้วยน้ำมันเบนซิน และได้เผาด้วยไฟจนถูกเผาทั้งเป็น เป็นที่น่าสยดสยอง เมื่อผู้ใดได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนั้น คงจะไม่สามารถลืมภาพที่ขนพองสยองเกล้าได้ คงจะจำไปชั่วชีวิต เมื่อพระภิกษุเล่าเรื่องแล้ว ก็สงบอยู่ครู่หนึ่ง ลุงขาวร่วมกับชาวบ้านฟังเรื่องราวอันพิสดารแปลกประหลาด ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแถวบ้านมาก่อนด้วยความสนใจ เมื่อจบแล้วจึงถามว่า เรื่องนี้พระคุณเจ้าได้เล่าอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นอย่างถี่ถ้วน กระผมคิดสงสัยว่าพระคุณเจ้ารู้รายละเอียดได้อย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ทรงศีลเคร่งครัดในพระศาสนา มีแต่ความเมตตากรุณา เห็นอกเห็นใจแผ่เมตตาทั่วไป แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกตรงกันข้าม มีแต่ก่อกรรมทำเข็นจิตใจโหดเหี้ยมร้ายกาจขาดความเมตตาปราณี สามารถจะทำลายทรัพย์สินของประชาชนผู้บริสุทธิ์ เพื่อหวังประโยชน์ของตนเอง ผิดกับพระคุณเจ้าอย่างฟ้ากับดิน แต่พระคุณเจ้าก็ได้รายละเอียดอย่างถี่ถ้วนมาเล่าให้พวกกระผมฟัง จึงสงสัยว่าพระคุณเจ้ารู้เรื่องได้อย่างไร พระภิกษุผู้ทรงศีลเมื่อได้ยินคำถามเช่นนั้น ท่านก็มีสีหน้าเศร้าสลดลง แม้ท่านจะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสแล้วก็ดี แต่บางครั้งเมื่อพูดถึงความหลังก็ทำให้ท่านสะเทือนใจขึ้นมาทันที แต่แล้วท่านก็ระงับได้จึงพูดขึ้นช้าๆว่า ถ้าคุณโยมได้ทราบความเป็นจริง ก็คงจะแก้ข้อสงสัยได้ว่า เพราะเหตุใดอาตมาจึงรู้เรื่องอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพียงนี้ เพราะเหตุใดอาตมาจึงรู้เรื่องอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพียงนี้ ก็เพราะผู้ที่ได้รับกรรมหนัก ถูกไฟนรกเผาผลาญอย่างทุกข์ทรมานแสนสาหัสในบั้นปลาย ก่อนจะจบชีวิตลง ผู้นั้นเป็นพี่เขยของอาตมาเอง อาตมาเป็นน้องภรรยา ทั้งทราบว่าพี่สาวของอาตมาก็ไม่ว่ากล่าวตักเตือน กลับเห็นดีเห็นชอบด้วย อาตมาก็เศร้าใจ อาตมาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว และอาตมาก็เป็นผู้ที่ไม่เห็นดีด้วย ในกิจการที่แฝงความทุจริตเหี้ยมโหดของพี่เขย แต่เมื่อพี่เขยของอาตมาหมดเนื้อหมดตัว จ่ายเช็คที่ไม่มีเงินในธนาคาร เจ้าทรัพย์ก็รุมกันติดตามหาตัวและแจ้งความ ต้องเที่ยวหลบๆซ่อนๆ ก็ต้องร้อนถึงอาตมาต้องช่วยหาที่ซ่อนตัว เมื่อพี่เขยติดฝิ่นก็ต้องหาฝิ่นให้สูบ แม้จะรู้ว่าอาตมาทำไม่ถูก แต่ความเป็นพี่เขยเกี่ยวดองกัน ทำให้อาตมานิ่งเฉยอยู่ไม่ได้ เพราะสงสารสมเพศเวทนา เพราะตระกูลนี้กำลังจะสูญสิ้นไปแล้ว ยังเหลือพี่เขยของอาตมาเป็นคนสุดท้าย ทั้งๆที่พี่เขยกำลังรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข อาตมาก็ไม่เคยมีความชื่นชมยินดี แม้จะหยิบยื่นทรัพย์สินมาให้อาตมา หรือให้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อร่วมงาน อาตมาก็ไม่ยอมรับไม่ต้องการ เพราะอาตมาเห็นว่าทรัพย์สินที่ได้มาโดยไม่บริสุทธิ์จะต้องเกิดวิบัติวันหนึ่งข้างหน้า จึงทำให้เรามีความรู้สึกตรงกันข้าม กลับยิ่งเหินห่างไกลออกไป ไม่ค่อยได้มีโอกาสพบกัน เพราะอาตมาไม่ชอบการกระทำที่ชั่วช้า และได้เคยตักเตือนหลายครั้ง แต่ก็ไม่เกิดผลอะไร ฉะนั้นเราจึงต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำมาหากิน เพราะเราปฏิบัติคนละทาง คนละแนว ที่สุดพี่เขยของอาตมาก็ได้ขอร้องให้อาตมาช่วยในบั้นปลายของชีวิต เช่น ได้เอาไปฝากให้หลบอยู่ในโรงงาน ความกลุ้มใจทำให้สูบฝิ่นเพิ่มมากขึ้น ครั้งหลังอาตมาต้องหาซื้อฝิ่นคอยหลบซ่อนไปส่งให้พี่เขยที่หลบอยู่ที่โรงงานแห่งนั้น ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยหลบภัยซ่อนตัว คิดว่าอาตมาไม่ช่วยชีวิตก็คงอยู่ไม่ได้นาน จนที่สุดก็ได้จบชีวิตลงอย่างไม่ค่อยจะได้มีมนุษย์เคยเห็นมากนัก อาตมาก็คิดได้ลำดับเหตุการณ์ของพี่เขยพี่สาว แล้วก็มองเห็นกรรม มองเห็นบาปทุกข์ที่ได้ติดตามมาสนอง หลังจากพี่เขยเสียชีวิตแล้ว อาตมาก็ตั้งใจสละทางโลกมาสู่ทางธรรม เพื่อหนีความทุกข์และมนุษย์ที่โหดร้ายหลอกลวง คอยคิดล้างทำลายไม่สิ้นสุด จึงหนีห่างไกลจากโลกมาอยู่ในทางสงบ ดังเรื่องที่อาตมาเล่าให้ฟัง อาจเป็นเรื่องที่ญาติโยมทั้งหลายเอาไปนึกคิด เพราะได้ปรากฏแก่สายตาของพวกญาติโยมทั้งหลายมาแล้ว คงจะนำไปสั่งสอนบุตรหลานต่อไป พวกที่อยู่ในบริเวณวันนั้น ก็ได้ร่วมสนทนาต่างก็รู้ได้อย่างชัดแจ้งว่า พระภิกษุนั้นท่านได้มองเห็นหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ได้อย่างชัดเจน เป็นทางเดียวที่จะพาผู้ปฏิบัติชอบในศีลสมาธิปัญญา ให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สู่ทางสุขสงบตลอดกาล ต่อมาเมื่อครบนิมนต์ต่อแล้ว ท่านก็ได้บอกลาญาติโยมที่มีความอาลัยท่านทั่วหน้ากัน ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์ต่อไป แสวงหาโมกขธรรมตามห้วยเขาลำเนาไพรที่สงบ เพื่อประกอบศาสนกิจจนกว่าจะบรรลุมรรคผล นี่ก็เป็นเรื่องไฟนรก เป็นกรรมหนักที่น่าคิดน่านำมาพิจารณา ขอขอบคุณท่านผู้ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ ได้กรุณาให้เขาเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรรมดีหรือกรรมชั่ว ย่อมจะอยู่ไม่ได้นาน ก็จะค่อยๆสูญไปจากความทรงจำของผู้ที่ได้ประสบการณ์ ข้าพเจ้าจึงเขียนขึ้นไว้เพื่ออนุชนรุ่นหลังจะได้มีโอกาสได้อ่าน ได้พิจารณาศึกษาเรื่องกรรม คงจะเป็นประโยชน์ในอนาคตต่อไป ข้าพเจ้าขอยุติเรื่องไฟนรก ลงแต่เพียงนี้ ขอให้ทุกท่านจงได้ร่วมรับกุศลในเรื่องนี้ทั่วถึงกัน หากจะเกิดประโยชน์ขึ้นในอนาคตต่อไป